สวัสดีทุกท่านยามสายนะครับผมของวันอาทิตย์นะครับทุกท่านที่ สิบสอง นะครับผมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทุกท่านเวลา เก้านาฬิกานะครับทุกท่าน อันนี้ก็คือหูคำกำลังทำการสาวไหมนะครับทุกท่านสาวอีกสองวันก็เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหายายนะครับผมไปดูไหมว่าสุกหรือยังนะครับผมเพราะว่า จะได้คัดเลือกแล้วก็นำมาไว้ทำพันธุ์นะครับผม และเอาดักแด้ไปส่งยายด้วยนะครับผมวันนี้เราสาวเยอะอยู่นะครับท่านสาวประมาณสี่กิโลนะครับผม สาวนะครับผม เดี๋ยวไหมรุ่นนี้จะเก็บไว้ทำแพรนะครับผมทำแพรขาวม้าสีธรรมชาตินะครับผมทุกท่าน น่าจะได้เผื่อสาวเสร็จทั้งหมดน่าจะได้ประมาณโลครึ่งอยู่นะครับ ท้องมันเหี่ยวเหรอแมว เห็นอยู่บ่ลูกมัน